ซื้อยืดดีทพิมพ์ลงบนผ้าโดยตรงความละเอียดสูง เสื้อยืด DTG นั้นนะครับการสกินีน DTG หรือการสกินเสื้อระบบดิจิทัลมีความแตกต่างจากการใช้บล็อกในรูปแบบที่เคยรู้จักกันนะครับซึ่งจะเป็นการใช้เครื่องพิมพ์ที่หมึกจะถูกพิมพ์ลงบนผ้าโดยตรงทําให้งานได้นั้นมีความละเอียดสูงสีคมชัดและสวยสดตรงตามไฟล์เลยนะครับเรานะครับคือโรงงานเสื้อผ้าคุณภาพที่มีบริการผลิตทั้งเสื้อยืดอคอกลมเสื้อยืดคอวีและอื่นๆอีกมากมายรวมถึงมีบริการสกินเสื้อแบบด t ทกับเทคโนโลยีการสกินเสื้อดิจิทัล ด้วยเครื่องพิมพ์ที่ทันสมัยด้วยหมึกพิมพ์คุณภาพดีได้มาตรฐานสีสวยสดใสาตามไฟอย่างแน่นอนครับสำหรับจุดเด่นของช่ยยืดสกรีน D-TG แล้วคือความคมชัด ทำโจทย์เดียวราคาก็ไม่แพงนะครับลายติดทนนานไม่ว่าจะซักกี่ครั้งหมึกพิมพ์ก็ไม่แตกนะครับหรือหลุดลอกออกที่สําคัญคือไม่จํากัดจํานวนสีที่พิมพ์นะครับคุณจึงสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามใจชอบเลยนะครับผมท่านใดนะับที่สนใจเื้อยืดแบบนี้นะครับการันทีด้วยประสบการณ์มากกว่า30ปีและเรานะครับมีความเชี่ยวชาญในบริการสก,กรีนผ่านเครื่องไดเรกทูการ์เมน์และงานสียวสก,กีนสีต่างๆซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาท่านนะครับส่งสินค้าเร็วและ บริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ